สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมาส์ข่าวมาแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าค่ะนะคะ มาติดตามความคืบหน้าคดียาเสพติดเมื่อวานนี้ค่ะ
สาเหตุที่เราสัญจรมาที่นี่ก็เพราะว่าเราจับผู้ต้องหาได้อีกคนนึงแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าขบวนการเลย คือนายมนูนมาหะค่ะ เป็นชาวจังหวัดยะลานะคะ แต่ว่าเขาตามไปจับได้ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ก็เป็นบ้านเดียวกันกับหนึ่งในผู้ต้องหาเมื่อวานนี้นะคะ เข้าไปค้นบ้านจับกุมตามหมายจับนะคะ ที่ตำบลบาและเหนืออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
แล้วยังได้ถังน้ำมันที่ผลิตมาจากไฟเบอร์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการดัดแปลงเอาไปใส่ไว้ใต้ท้องรถแล้วก็ใส่ยาบ้าไว้ในนั้นนะคะ
เป็นลักษณะเดียวกันกับที่จับกุมได้เมื่อวาน แล้วก็มีการตรวจยึดได้ที่แม่จันค่ะ
ถังน้ำมันเหมือนกันเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นคนประสานงานนะครับระหว่าง ในประเทศระหว่างทางฝั่งมาเลเซียกับฝั่งพม่านะครับ โดยมนูนเนี่ย จะเป็นคนทำ ตู้นะครับตู้เซฟเนี่ยนะฮะที่เราเรียกว่าเซฟเนี่ย ลักษณะทำจากไฟเบอร์นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นกล่องที่พบที่ที่บ้านของมนูนนะซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถ จะมีลักษณะเหมือนกับของที่เราเจอที่เชียงรายนะครับ อันนี้เจอในรถ Ford Escape แล้วก็จากการสอบถามเนี่ยทราบว่ามนูนก็ทำ ตู้ลักษณะนี้ให้กับรถทะเบียนมาเลเซียไปแล้วสามคัน นะครับ แล้วก็สำหรับรถคันที่เจอ ของกลางที่แม่จันเนี่ยก็มนูนเนี่ยเป็นคนได้รับเงินจากทางฝั่งนู้นแล้วบินขึ้นมาซื้อ นะครับ
เขาจ่ายเงินให้เราอย่างไรเวลาจ่ายค่าจ้างเนี่ยโอนเข้าบัญชีหรือว่าจ่ายเป็นเงินสด
บางทีเขาจะใส่เข้าบัญชีเราก็ได้
เหรอมีไหมมีไหนจ่ายเข้าบัญชีไหน
อ่า กสิกร
กสิกรไหนเล่มไหน
เล่มเหลือง
เล่มเล่มนี่นะ
เหลืองเหลืองเหลือง
นี่ใช่ไหม
ครับ
จ่ายเป็นเงินไทยเนี่ยนะคะ
เขาจะแลกมันจะมี
แลก
money changer ที่หาดใหญ่ครับ
อีกงานนะคะเป็นงานวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะจับมือกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย จัดประชุมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ สามสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลานี้นะคะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ดี เอ็ม เพส โรงแรม ดี เอ็ม เพส อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ภายในงานมีกิจกรรมไฮไลท์หลายอย่างนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการบรรยายของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังทั้งระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ประเทศไทยด้วยที่เคยได้รับรางวัลโนเบลนะคะ เป็นเรื่องไหนยังไงบ้างคะ
อย่างเรื่องโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงนะคะ วิจัยโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ดรนิพนธ์ ฉัตรทิพากร ท่านเนี้ยค่ะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้รางวัลระดับโลกเลยนะคะ ส่วนนักต้องนักวิจัยจากต่างประเทศนะคะ มีดรอารอน คนนี้ค่ะสามารถพัฒนายาแห่งศตวรรษได้
อื
นั่นก็คือสามารถที่จะให้คนเราซึ่งป่วยด้วยโรคเดียวกันเนี่ยค่ะกินยาต่างชนิดกันแต่ตรงกับสารพันธุกรรมของคนคนนั้นนะคะ
ค่ะ ก็จะมีการนำเสนองานวิจัยนะคะ มากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้นงานที่น่าสนใจทีเดียวไปติดตามกันค่ะ
ที่ได้รับฟังนะครับความก้าวหน้าทางวิชาการ
การต่างๆเลยนะครับ สักครู่นะ
คนที่ไม่มานี่จะพลาดพลาดโอกาสที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้ ฟังการบรรยายที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยจากนักวิทยาศาสตร์ผมจะยกตัวอย่างสักสองสามตัวอย่างนะครับ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลที่จะมาพูดนะครับเป็นทางเคมี เมื่อปี สองพันสี่ นะครับ Professor Aaron Ciechanover นะครับ ท่านจะมาพูดถึงมีท่านอาจารย์หมออยู่แถวนี้ด้วยนะครับ keyword ของท่านเลยก็คือ personalized medicine
นะครับ จะได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากร
ปิดท้ายกันเรื่องสภาพอากาศนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากที่ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งรวมไปถึงอำเภอเสมิงด้วยนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้ามิลลิเมตรนะคะแต่ว่าโชคดีค่ะตกแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็หยุดเพราะฉะนั้นสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงใหม่มีแค่น้ำท่วมขังเท่านั้นค่ะ
ก็หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ทราบว่าตอนนี้เข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Hedlomnews ดอท คอม ค่ะ
แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องดีๆค่ะ
วันนี้ไปก่อนละค่ะ
สวัสดีค่ะ